อะไรเนี่ยคำเตือนการละเมิดไลฟ์ของคุณละเมิด
อ๋อเบอร์โทร
ฮะ
เบอร์โทรข้างหลัง
เบอร์โทรอะไรนะ
ใช่เขาห้ามห้ามโทรเบอร์โทรอันนี้ครับ
ไหน
เนี่ยครับ
อ๋อเอาเอาออก
ห้ามโทรเข้า
อ่ะ
ข้อมูลส่วนตัว
เอาออก
ติ๊กต็อกห้าม <laughs> ปิว
ติ๊ก ติ๊กต็อกห้ามอีกแล้วครับเดี๋ยวไลฟ์แล้วก็ผมจะหายไปเบอร์โทรใช่ไหม
ใช่ ใช่เบอร์โทรไลน์ข้อมูลส่วนตัวห้ามครับ
เบอร์โทรไลน์ของผมผมก็ไม่เป็นแล้วครับ ติ๊กต็อก อย่า
ใจใจเย็นนะ ติ๊กต็อก
ติ๊กต็อก ใจเย็นหน่อยครับผมไม่รู้ใครดูแล ติ๊กต็อก ในประเทศไทยนะครับ พาผมหายไปทีแล้วนะครับโอ้โห ผมเนี่ยเมื่อก่อนมี FC อยู่สิบคนยี่สิบคนเนี่ยผมก็มีความหวังในชีวิตผมว่าเมื่อไหร่ผมจะมี FC ถึงพันคนทันทีนะผมจะได้ไลฟ์นะครับ ก็มี FC หลายๆท่านนะครับเมตตาผมนะว่าเนี่ยช่อง ช่องของอาเรวัชนะช่องนี้นะ คือ กว่าผมจะได้พันคนนี่เหนื่อยนะครับนะฮะขอบคุณมากครับ FC ให้ของ